นี่นะครับเรา มาถึงตรงไหนไม่รู้ ตื่นมาก็ถึงแล้วนะครับ แม่น้ำเมยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นพม่านะฮะ ที่เห็นเจดีย์ ตรงนั้นนะฮะ น้ำไม่ลึกนะครับ ตรงที่ผมยืนคือไม่ลึก กลางๆไม่แน่ ส่วนด้านซ้ายมือนะฮะ ที่เห็นน้ำไหลนะอยู่ตรงนั้น เสียงดังฟังชัด แรง นะครับ สวยเหมือนภาคใต้เลย นะฮะ นั่นนะฮะ เขาเพียบ ก่อนกลับบ้านกันนะฮะ นี่ กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ เดี๋ยวจะถอยรถลงอีกนะ ให้มันไกลๆหน่อย
เขาไม่ว่าเขาถามแล้วถ้าเขาว่าถ้าเขาจะหยิบนกหวีดขึ้นมาแล้ววิ่งเข้ามา ใช่อันนี้ถามหัวหน้าหมดเลยคนที่แนะนำผมมาตรงนี้แหละ
สาม สอง เริ่ม พอแล้ว